โอเค สวัสดีครับ มา เทสกล้องก่อนส่งเนาะ กับตัวนี้ electro สามสิบห้า นะ ตัวนี้เป็น รุ่นแรกเลยเนาะ ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ Yashica electro สามสิบห้า อ่ะ รหัส แปดศูนย์ห้าหนึ่งเก้าเจ็ดสี่แปด รหัสจะอยู่ด้านหลังนะ อืม เจ็ดสี่แปด โอเค ตรงนะครับ อาการที่มาก็คือ ชัตเตอร์ไม่ทำงาน vibrate ไม่เปิด แล้วก็ CLA อ่า ตัวกล้องตอนมาเนี่ย ต้องแจ้ง ให้ทราบก่อนนะครับว่า สภาพกล้องที่มา อ่า หนักกว่านี้เนาะ แล้วก็ vibrate ไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่บอกอีกทีหนึ่งว่าเกิดจากอะไรเนาะ อืม เบื้องต้นจัดการไปแล้วทั้งหมดนะครับ ทั้งระบบเลยนะ ช่องมอง ล้างแล้วเนาะ ที่กระจกข้างหน้าเนี่ย ช่องมองมันจะมีเป็นฝ้าที่แบบ มันเกาะกับตัวชิ้นกระจกไปแล้วเนาะ แต่มองตอนถ่ายไม่เห็นแน่นอนนะครับ แล้วก็ชิ้นเลนส์จัดการล้างไปแล้ว อ่ะ เรามาดูภายนอกกันก่อนเนาะ ด้านล่าง อืม ด้านข้าง ด้านหลัง อืม โอเค ด้านบนจะมีรอยบุบมานะ ในส่วนนี้ นะครับ แหวนโฟกัส ลื่นปกตินะ แล้วก็ตอนนี้กล้องมา ตัวปรับรูรับแสงเนี่ย มันหนืด มันหนืดมาก หนืดจนติดเลย นะครับ ตอนนี้ก็จัดการ แก้ไขไปแล้วนะ ตัวนี้พี่เน่งใส่แบตไว้แล้วนะครับ เรามาเช็คแบตกัน ครับ มันกดยากนิดนึงนะ อืม เช็คแบตติดนะครับ อืม เช็ควัดแสงกัน วัดแสงมันจะขึ้นเลย พอดีพี่หนึ่งเปิดสุดไว้นะ อืม ถ้าเอามือปิดวัดแสง ไฟ under ก็จะติด ไฟ over ไฟ over เนี่ยกดตื้นนะครับ กดตื้นมันจะติดก่อน นะ แล้วก็ไฟ under จะกดลึกไปนิดนึง เนาะ อ่ะ มาตัวนี้เปิดฝา ด้านล่างนะครับ ภายในจัดการให้หมดแล้วนะ ตอนมาสภาพมา ก็คือ อ่า ฟองน้ำเก่ามันหลุดออกหมดอะเนาะ ก็จัดการทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ บุกันแสงไปให้นะ ในส่วนนี้ด้านข้างเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ ด้านล่างนี่กับด้านบน นะครับ แล้วก็ชิ้นเลนส์ภายใน ถอดล้างไปแล้วนะ Yashica พี่หนึ่งเคย แจ้งไว้แล้วเนาะว่าเวลาถอดล้างเลนส์ชิ้นหลังเนี่ย มันต้องถอดทั้งเบ้าออกมาเลยนะครับ คือเอาหนังส่วนนี้ออก แล้วก็จะมีน็อตยึดสี่ตัว แล้วก็ถอดออกมาทั้งเบ้า ถึงจะถอดเลนส์ออกมาล้างได้นะ อ่ะ มาที่ชัตเตอร์ B กัน อืม ชัตเตอร์ B เปิดหมดนะ แล้วทีนี้พี่หนึ่งจะหรี่รูรับแสงนะครับ จาก หนึ่งจุดเจ็ด มาที่ เอฟ สิบหก โอเคนะ รูรับแสงปรับได้ทุกคลิกนะครับ ด้านหลังนะ อืม แล้วก็มาที่ ออโต้ แล้วจะ เอามือปิดวัดแสงข้างหน้า แล้ว speed จะช้าดูนะ ดู อ่า เห็นไหม ถ้าเราเปิด วัดแสง speed ก็จะเร็ว มองเห็นไหมเอ่ย อืม ตัวกล้องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ทีแรกมามันก็เป็นอาการติดโดยทั่วไปของ Yashica นะ รุ่นพวกนี้ก็คือ จาระบีเข้าไปติด ภายในเบสนะครับ ทำให้ใบเบสไม่ทำงาน แล้วก็มีพวกสนิม ในส่วนนี้เนาะ ก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้ว นะครับ อืม ปรับ ไอ เอส โอ อ่ะ หมุนปรับได้ปกตินะ อืม แล้วก็ตัว ด้านหน้านี้ก็จะหรี่ตามที่เราปรับนะครับ พี่หนึ่งตั้งไว้ที่ สองร้อย โอเค ตั้งไว้ที่ สองร้อย เห็นไหม อันนี้กดตื้นไฟโอเวอร์จะติด เพราะว่าส่องใส่แสง แต่ถ้าเอามือปิด ไฟ สโลว์ ก็จะติดเห็นไหมเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวจะ มาที่ เอฟ สิบหก นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าแสงมันสะท้อนแรงไปนะครับ เพราะว่า ตัวกล้องมันเป็นสีเงินนะเนาะ อ่ะ พี่เหน่งจะปิดวัดแสงแล้วก็ เห็นไหม อ่ะ อีกทีนึง ปิดวัดแสงไว้ สปีดก็จะช้า นี่พอเปิดวัดแสง อืม โอเคนะ คือตอนแรกพอทำความสะอาดเสร็จหมดแล้วเนี่ย เช็คทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว มันมีปัญหาตรงที่ speed กับรูรับแสงที่ เอฟ สิบหก นะครับ ถ้าเปิด auto มันจะค้างเนาะ ก็เลยต้องมาแก้ไขไล่ speed กันใหม่ในส่วนนี้นะ มันจะมีแกนที่ไขอยู่นะครับ แล้วก็มาไล่เช็คกันใหม่อีกทีทั้งหมดเลย เพราะตัวนี้พี่เหน่งทำทั้งหมดเลยนะ อืม โดยทั่วไปการใช้งานปกติครับ ช่องมองใส เห็นไหมอะ ล้างไปให้แล้วนะ ไฟสถานะบอกข้างในเห็นปกติแน่นอน อืม อยากให้ดูชัตเตอร์บีอีกทีนึงอะ อืม เบสเปิดหมดนะ แล้วก็จะหรี่รูรับแสงให้ดู โอเคนะครับ อืม แล้วเรามาเช็ค โดยทั่วไปกัน นับฟิล์ม เวลาขึ้นฟิล์มขึ้นได้สุดนะ อ่ะ เจ็ดละ แปด เก้า สิบแล้วกัน โอเคไหม นับฟิล์ม ทีนี้เราจะมา reset ด้วยการเปิดฝาหลัง ก็จะกลับมาที่ตัวขีดตัว S นะครับ โอเคเนาะ อืม ตัวกอฟิล์มอ่ะ หมุนลื่นปกตินะ รวมไปถึงตัวนี้ด้วย พอกดลงปุ๊บ มันก็จะฟรีเห็นไหม เราก็จะกอฟรี เอ่อ กอฟิล์มกลับได้นะ พอขึ้นฟิล์ม มันก็จะไปไม่ได้แล้ว มันก็จะล็อกนะครับ ตามปกติของมันนะ เลนส์ชิ้นหลังจัดการไปแล้ว ทำความสะอาดไปแล้ว ฟองน้ำเก่าภายในเอาออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ แพด off date ตรงนี้จัดการแก้ไปให้แล้วนะ ฟังเสียงนะ อ่า มันจะมีเสียงแต๊กใช่ไหมอืม โหมดแฟลช อืม ทำงานปกติ Self timer อ่ะ มา สังเกตที่ใบเบสนะครับ อืม timer ทำงานทุกอย่างกลับมาทำงานได้ปกติแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันก็ปรับไม่ได้ เนื่องจากภายในจาระบีนะครับ เสื่อมแล้วก็มีบางส่วนที่ไหลเข้าไปอยู่กับพวกใบเบสเนาะ ก็เลยต้องล้างนะครับ ล้างเสร็จก็จัดการทำความสะอาดมันก็กลับมาใช้งานได้ โชคดีที่ตัวนี้ระบบไฟยังทำงานนะ Yashica บางตัวถ้าน้องๆดูคลิปนี้แล้ว จะไปเลือก Yashica บางตัวเลือกเองหรือว่าไปประมูลมาเงี้ย อันดับแรกเลย ถ้าใส่ถ่านแล้วไฟไม่เข้าเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อมานะครับ ถึงราคาจะถูกก็ตามเนาะ เพราะว่าถ้าระบบวัดแสงเสีย หรือไฟไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย เหมือนมันก็ต้องมาเสียค่าซ่อมเพิ่มอีกแพงๆเนาะ เราไม่ต้องไปเสี่ยงในส่วนนั้นนะครับ แต่ดีที่ตัวนี้ระบบไฟยังทำงาน แล้วก็ไฟ under over ติดวัดแสงยังทำงาน เพียงแต่ต้องมาปรับจูนใหม่นิดนึงเนาะ อืม แหวนโฟกัสลื่นนะครับ ภายในก็จัดการให้หมดแล้ว อ่ะ นี่ตัวล็อกฟิล์ม หมุน อย่าลืมนะวิธีขึ้นฟิล์ม ดันให้สุดนิดนึง แล้วกดถ่าย แบบนี้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะกับ electro สามสิบห้า ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลย ไอ เอส โอ สี่ร้อย นะครับ เนาะ พี่เหน่งก็จะไม่ได้สอนในเรื่องการถ่ายการโฟกัสนะ เพราะว่าสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ ลองไปหาไล่ดูเอาเนาะ ในเรื่องของพวกโซน focusing อย่างเงี้ย ถ้าถ่ายบ่อยๆจะน่าจะรู้เนาะ เนี่ยพี่เหน่งตั้งที่ เอฟ แปด ตั้งแต่เลขแปดฝั่งนี้กับเลขแปดฝั่งนี้ กี่เมตรถึงกี่เมตร อ่ะ สองถึงเกือบหกเมตร มันก็จะอยู่ในระยะที่ชัดนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ลองดูในคลิปเก่าๆดูได้นะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว กดให้ดูอีกทีนึง อืมอืมถ้าปิดวัดแสง เห็นไหม โอเคนะ speed ตามค่าแสงปกติ เรียบร้อย อ่ะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับกับ electro สามสิบห้า นะ